เตือนเตือนเตือนชอบเล่นมือถือคุณอาจจะเป็นภาวะกระดูกคอเสื่อมโดยที่คุณไม่รู้ตัวสวัสดีครับไม่อยากพามาหาซันครับเดี๋ยวนี้ครับเป็นสังคมก้มหน้าถูกต้องไหมครับหลายๆคนครับทุกคนต้องมีมือถือคุณกำลังดูหมอซันอยู่ด้วยมือถือใช่ไหมครับแล้วคุณกำลังก้มแบบนี้อยู่หรือเปล่าคุณกำลังก้มอย่างนี้หรือเปล่าเมื่อที่คุณก้มครับคุณดูครับนี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับถ้าสมมติคุณคอตรงอยู่ที่0 องศาไม่มีปัญหาอะไรนะครับน้ำหนักร่างกายรับอยู่ที่ประมาณ5กิโลนะตรงบริเวณของคอเมื่อไหร่ที่คุณมีการงอคอมากขึ้นแม่โอก้มมา15องศา12กิโลแล้วคุณดูนี่ฮะ30 องศา 18 กิโล 60 องศาคุณยิ่งก้มคุณเกิด 27 กิโลนั่นแสดงว่าคอคุณรับน้ำหนักคุณมากนั่นเกิดคุณจะเกิดภาวะหมอนรองกระดูกคอเสื่อมกระดูกคอกดทับเส้นประสาทโดยที่คุณมีปัญหาเรื่องการปวดร้าวลงแขนมีการชาเนี่ยเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณชอบเล่นมือถือคุณอย่าลืมครับคุณต้องตั้งตรง ไม่อย่างนั้นครับเหมือนเขาให้หมอซันหลายๆคนต่อจะรักษาก็จะหายมันใช้เวลานานและบางเคสต้องผ่าตัดเพราะฉะนั้นคลิปนี้มาเตือนมาบอกให้ทุกคนระมัดระวังนะครับใครชอบพิมพ์ว่าดีมากฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้ด้วยในวันนี้ไม่อยากผ่ามาซันสวัสดีครับ